อัจฉริยะยื่นอัยการสูงสุดขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวนคดีสวคนดังเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทนวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานอัยการสูงสุด ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เข้ายื่นหนังสือต่ออัยการสูงสุด คดีที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกวุฒิสภาหรือสวคนหนึ่งที่ปรากฏเป็นข่าวโดยมีนายโกศลวัฒน์ อินทุจันยง รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นผู้รับหนังสือ โดยนายอัจฉริยะกล่าวว่าการยื่นเรื่องวันนี้ตนต้องการให้เปลี่ยนผู้รับผิดชอบคดี ซึ่งจากเดิมเป็นผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสาม ผบก.ปสสาม บช.ปส หัวหน้าพนักงานสอบสวนชุดทำคดีนี้ ให้คดีมาอยู่ในความดูแลของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทนทั้งนี้จากประวัติผบก.ปสสาม มาจากตำรวจชุดควบคุมฝูงชน ไม่เคยทำคดียาเสพติดที่สำคัญมาก่อน จึงไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญที่ผ่านมาเกือบสองเดือนคดีก็ยังไม่คืบหน้านายอัจฉริยะกล่าวอีกว่าตนได้ข้อมูลจากตำรวจที่เคยร่วมงานกับผบก.ปสสาม มาก่อนว่าตำรวจนายนี้ไม่มีความรับผิดชอบ ประกอบกับพบว่าที่ผ่านมามีนายตำรวจยศสูงเข้ามาแทรกแซงคดีอยู่ตลอด จึงมองว่าหากผบ.ตร.เข้ามาทำคดีนี้แทน จะไม่มีนายตำรวจคนไหนเข้ามาแทรกแซงได้สำหรับหลักฐานการฟอกเงินของขบวนการยาเสพติดผ่านการซื้อไฟฟ้าที่จังหวัดเชียงราย ก่อนหน้านี้ทางตำรวจบอกว่ามีเอกสารนับพันแผ่นที่ต้องแปลภาษาทำให้กระบวนการล่าช้า ซึ่งตนมองว่าเป็นข้ออ้างในการประวิงเวลาให้คดีล่าช้า ถ้ามีเอกสารจริงตัวเองยินดีรับไปจ้างแปลให้ ขณะที่นายโกศลวัฒน์ อินทุจันยง รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดกล่าวว่าจะนำหนังสือคำร้องเสนออัยการสูงสุดในช่วงบ่ายวันนี้เพื่อพิจารณาสั่งการต่อไป ตนขอยืนยันว่าอัยการทำงานเพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นทุกเรื่องที่มีการร้องเรียนเข้ามา ทุกเรื่องต้องมีคำตอบ และให้รับความเป็นธรรมทุกฝ่าย นายโกศลวัฒน์กล่าวนอกจากนี้นายโกศลวัฒน์ยังชี้แจงกรณีที่มีการเผยแพร่ภาพบันทึกข้อความถอนหมายจับสวคนดังกล่าวว่าเป็นเรื่องการสืบสวนยังไม่มีถึงขั้นสอบสวนด้วยซ้ำ อีกทั้งในระหว่างนั้นยังเสนอเป็นคดีนอกราชอาณาจักร เมื่อคดีมาถึงอัยการสูงสุด อัยการสูงสุดได้สั่งการให้ตำรวจบก.ปสสาม เร่งดำเนินการซึ่งอยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวน โดยเบื้องต้นได้สั่งการให้สอบประเด็นสำคัญเพิ่มเติมอีก สี่ ประเด็น โดยคดีนี้สำนักงานอัยการสูงสุดได้รับสำนวนเป็นคดีนอกราชอาณาจักร วันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาเป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนถือว่าคดีไม่ได้ล่าช้าอะไร